วันที่ 13 มีนาคม พุทธศักราช 2568 ศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติ อัศวมงคลกุล คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล เป็นประธานเปิดงาน Siriraj Safe Ride ภายใต้โครงการการใช้ปัญญาประดิษฐ์ Deep Learning เพื่อตรวจจับการสวมหมวกนิรภัยในพื้นที่โรงพยาบาลศิริราช ณ อาคารศรีสวรินทิรา คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล โดยมีศาสตราจารย์ ดร.นายแพทย์ยงยุทธ สิริวัฒนอักษร ผู้อำนวยการโรงพยาบาลศิริราช ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรวุฒิ ธรรมวิบูลย์ศรี รองคณบดีฝ่ายสร้างเสริมสุขภาพ พร้อมด้วยผู้บริหารคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัด สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สถานีตำรวจนครบาลบางกอกน้อย และบุคลากรศิริราชเข้าร่วมภายในงาน